รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สน.แสนแสบ สน.แสนแสบไขคดีบันเทิงแสบวันนี้พบกับประเด็นที่ไม่มีท่าทีจะจบสิ้นกับฮอร์โมนซีซั่น2ที่โดนกล่าวหาว่าลอกซีรีส์ฝรั่งจะเป็นยังไงห้ามพลาดกับการสืบคดีแสบในรายการสน.แสนแสบ
โอ้ย
เย้
โจหัวมาก็แสบแล้วเนาะ
แสบแล้วนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราสองคนนะฮะที่จะมาไขคดีบันเทิงแสบแบบสดๆในรายการสน.
แหม่สวัสดีครับ สอนอแสนแส
แสนแส
บ
บ
แหมนะฮะก็เมื่อกี้นะฮะเรื่องของกระแสฮอร์โมนนี่ก็เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่เริ่ม
ใช่ครับ
on air
ถูกต้อง
จนถึงทุกวันนี้หลากหลายประเด็นมากแล้วประเด็นล่าสุดนี่คือประเด็นเรื่องของการก๊อปปี้
ใช่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวมาว่ากัน
ถูกต้องนะครับเอาล่ะวันนี้มีข่าวบันเทิงมากมายมาให้แสบกันนะครับก็
และที่สำคัญคือเขาเรียกว่าผู้เสียหายใช่ไหม
จ้า ใช่
ผู้เสียหายต้องมาลงบันทึกประจำวันกับเราเยอะเหลือเกินวันนี้
ถูกต้องดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องรอช้าอะไรในเมื่อข่าวมันแสบข่าวมันร้อน
ครับ
เชิญลงบันทึกประจำวันเลยจ้า
มีใครบ้าง
ไปซิไหนล่ะ
มา
ช่วง ลงบันทึกประจำวัน จากกระแสการทำบุญสุดฮิตอย่าง Ice Bucket Challenge ซึ่งเป็นการนำน้ำแข็งมาราดตัว แล้วมีการบริจาคเงินสมทบทุนให้กับกองทุน ALS เพื่อผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นที่ได้รับความสนใจจากคนทั่วโลก และในประเทศไทยเองก็มีเหล่าคนดังและชาวสังคมออนไลน์ ได้ให้ความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวอย่างมากมาย รวมไปถึงบอสใหญ่ของ GMM Grammy อย่างคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมที่ขอรับคำท้าจากคุณตันภาสกรนทีร่วมกิจกรรม Ice Bucket Challenge ในครั้งนี้ด้วย ตามธรรมเนียมแล้วก็ต้องมีการมอบเงินบริจาคเพื่อองค์กรการกุศล ซึ่งล่าสุดคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรม ประธานกรรมการบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน ได้ส่งมอบเงินบริจาคจำนวน 150,000 บาทถ้วน ให้แก่รองศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เพื่อร่วมทำบุญจากกิจกรรม Ice Bucket Challenge นอกจากนี้ยังมอบเงินให้กองทุนสมาคมผู้ป่วยโรค ALS จำนวน 1,000 เหรียญสหรัฐอีกด้วย เรียกว่างานนี้อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยทีเดียว ตั้งแต่ทำคลิปงอนง้อจนกลายเป็นกระแสว่อนโลกออนไลน์จนตอนนี้กลับมารักคืนดีกันเหมือนเดิมก็ดูเหมือนว่าคู่รักอย่างดีเจต้นหอมกับหนุ่มแท็กภรัณยูจะสวีทหวานขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูปจูจุ๊บลงใน IG กับทริปสวีทที่อังกฤษหรือการ take care ดูแลหนุ่มแท็กก็คอยเอาอกเอาใจไม่ห่างยิ่งตอนนี้สาวต้นหอมไม่สบายหนุ่มแท็กก็ดูแลอย่างดีขั้นให้พักอยู่ที่บ้านกันเลยทีเดียวงานนี้ก็เลยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความร้อนแรงของทั้งคู่ว่าไม่กลัวคนมองว่าอยู่กินกันแล้วหรือเปล่าอีกทั้งก็ยังมีคนบางกลุ่มคอยสร้างกระแสโจมตีคู่นี้เรื่อยๆรู้สึกยังไงบ้างล่ะครับ
ตอนนี้นอนอยู่ที่บ้านครับ ตอนนี้นอนอยู่
ก่อนหน้านี้เป็นอะไรยังไง
บ้านผมเนี่ยครับด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยก็เรื่องที่เขาพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับผมก็เลยทำให้เขาไม่สบายแล้วก็พาเขาไปหาหมอ ซึ่งเราก็ตรวจด้วย แล้วผลปรากฏว่าเราเป็นหนักกว่าเขา ครับผมคนพาไปเป็นหนักกว่าเขาเขาไม่ค่อยเป็นอะไรมาก แต่เราต้องโดนฉีดยาเราต้องมีเอายามาทานอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วการสอนเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นความดันต่ำครับผมเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็คือคงติดกันทั้งคู่ครับ ก็คือมัวแต่กอดกลมๆง่ำๆกันนะครับ
เรียกว่าดูแลกันตลอดเลยไหมคะว่าต่างคนป่วย
ก็ ใครมีอะไรก็คอยดูแลกันครับ
กลัวคนจะมองว่าแบบว่าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เราอายุเท่าไหร่แล้ว
แต่งเลยไหม
โอ้อย่าพึ่งครับผมพึ่งพิสูจน์ตัวเองอยู่ครับ
ทริปที่อังกฤษก็หวาน
อะไรนะครับ
ที่อังกฤษ
มีจูบด้วยขึ้นไอจี
มันเป็น feeling ครับผม ซึ่งเป็น feeling ฝรั่ง ครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเราก็อยากจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ที่นั่นครับ คือตอนแรกผมทำให้มันมืดแล้วนะ คือทำให้รู้ว่าแต่เครื่องผมมันปรับมืดไง แต่เวลาออก เข้าเครื่องคนอื่นมันสึกสว่างไง <laughs> มันก็เลยทำให้ทุกคนรู้ ใช่ครับ ใช่ แล้วก็เลยทำไม่สว่างเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะเราไม่ได้อยากให้แบบอะไรขนาดนั้น
แต่อย่างในไอจีล่าสุดก็ยังมีคนมาโพสต์ก่อกวนว่าเราแบบคบคนอื่นคนนั้นคนนี้อยู่อะไร
แน่นอนครับคนที่ตัดสินคือหอมครับ หอมเขาจะรู้ทุกอย่างว่าผมเป็นอะไรยังไงเพราะผมทำอะไรผมอยู่ในสายตาเขาอยู่แล้ว ถึงไม่อยู่ในสายตาก็อยู่ในสายตาพวกพี่ๆแล้วผมจะสามารถดิ้นได้วิ่งไม่ได้ ตอนนี้ได้อย่างเดียวคือเล่าผู้ชายค่ะ
เร่งเตรียมงานกันยกใหญ่สำหรับบรรดาแก๊งนางฟ้าเพราะล่าสุดสาววุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ก็ออกมายอมรับว่าเพื่อนซี้อย่างเจนนี่เทียนโพสุวรรณ request อยากให้มีปาร์ตี้แถมยังถือโอกาสเลี้ยงวันเกิดให้เจนนี่อีกด้วยงานนี้หลายคนเลยจับตามองว่าสาวเจนนี่จะมีโอกาสชวนเพื่อนในแบบอย่างเจสันหนุ่มหล่อในคลิป Ice Bucket มาร่วมแจมในปาร์ตี้นี้หรือเปล่าจะเนี่ย
คือจุดนี้เนี่ยไม่มีใครเซอร์ไพรส์เจนนี่แต่ว่าเจนนี่เซอร์ไพรส์พวกเรามากว่า จัดปาร์ตี้ให้มันได้ไหม คือแบบว่าเขาเป็นคน request เองค่ะ เพื่อนๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ทุกคนก็บอกว่าเออไปดีเพราะว่างานเจนนี่ทุกปีก็ต้องมีปาร์ตี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปีนี้ก็คงเป็นปีที่เจนนี่โสดแล้ว ก็คงเต็มที่เอออยากรู้จักใครเขายังไม่แนะนำให้เราได้รู้จักเลยเขาแค่บอกเพื่อนเพื่อนใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีพูดคุยกันว่าแบบเป็นอะไรกันน่ะเหรอ เขาปฏิเสธมาเลยนะ ทุกคนก็ลุ้นอยู่ว่าแบบจะได้แฟนฝรั่งหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ยังไม่มี ถ้ามีไม่ลง IG หรอก ตอนนี้ไม่กล้ายุ่งเรื่องความรัก แล้วแต่เลยค่ะ เอาเต็มที่
แล้วอย่างทอมซุปยังมีตัวตนอยู่ไหมคะหรือว่ายัง
ไม่แน่ใจวุ้นรู้จักเขาแต่ว่าเรื่องอื่นๆวุ้นไม่ได้รู้เยอะค่ะ จากประสบการณ์หลาย ๆ อย่างที่เห็นเจนนี่นะคะ เพื่อนยังไม่รู้เลยค่ะ ก็ตกใจกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดเขาประกาศมาขนาดนี้เขาลงรูปขนาดนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าน่าจะเป็นแค่เพื่อนนะคะ
ก็อาจจะเป็นแค่เพื่อน
วิเคราะห์ให้เพราะว่าถ้าไม่งั้นไม่ลง IG ขนาดนี้
ถ้าไม่ปกติก็ต้องปกปิด
เออ
อันนี้ก็คือต้องเป็นแค่เพื่อนก่อน
เออแล้วก็ไม่ก็อยากจะยุ่งเรื่องเพื่อนเท่าไหร่ แล้วแต่ค่ะ
ไม่กล้ายุ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวงานเข้าอีกหลากหลาย
นี่ไงก็คือพอตอนนี้เป็นเพื่อนกันก็ลงรูปได้ พอเป็นแฟนกันก็ไม่มีรูปเลย
จะนิ่งๆก่อน
ก็จะนิ่งๆ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ส่วนเรื่องปาร์ตี้นะครับก็คงได้เดี๋ยวคงได้เห็นภาพกันตามโซเชียลนั่นแหละกับแก๊งนี้แก๊งนางฟ้า
ต้อนรับกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วนะครับ
วันนี้โอ้โหแต่ละคดีเยอะนะฮะ
แต่ผมชอบคุณแท็กตอบคำถาม
นั่นน่ะสิ
เคลียร์ชัดตรงจบ เรื่องกินอยู่กันอยู่กิน
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
เข้าใจใช่ป่ะนึกออกป่ะพี่หรือเรื่องจะไปสวีทกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันสถานที่มันยิ่งใหญ่ก็อยากทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่หน่อย
ตอบแบบนี้จบเลยเคลียร์เห็นด้วย ฉันเอาใจช่วยเธอ
นะครับคู่นี้ก็น่ารักจริงนะดู
ใช่แล้ว
ฟริ้งหวานกันจริงๆแล้วก่อนนั้นฮะ
แต่พี่ เราต้องนี้ด้วยนะ
อะไร
อนุโมทนาบุญคุณไพบูลย์นะครับ
กับคุณไพบูลย์นะฮะเพราะว่าบริจาคไปโอ้ยแสนแสนกับอีก50,000
ใช่
เยอะทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งดีๆซึ่งเราสองคนก็ทำกันแล้ว
เราทำแล้วเน้นย้ำนะครับว่า Ice Bucket เนี่ยมันจะ complete ต่อเมื่อคุณเนี่ย
ร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญ
คือทำความสนุกสนานกันนี้ก็ส่งต่อไปจากคนอื่นแล้วเราต้องร่วมทำบุญด้วย
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะนี่คือ3คดีแรก
มีอีก3คดี
อู้แต่วันนี้ข่าวแน่น
แน่นจริงอีก3คดีนี่ขอเปรยๆหน่อยเป็นเรื่องของคุณบวย
ทำไมล่ะ
ถึงขั้นยกบ้านนะฮะค่าผ่อนบ้านเนี่ยนะ เป็นค่าเลี้ยงดูอันนี้เรื่องยังไงไม่รู้เดี๋ยว
ต้องรอกันรวมถึงคุณเวียจะมาลงบันทึกประจำวันเรื่องของการเรียนต่อปริญญาโท
เท่านั้นยังไม่พอเหมือนว่าเอ๊ะกำลังจะสร้างพื้นฐานอะไรบางอย่างกับเบลล่าหรือเปล่า
เฮ้ยบ้านจริง
จริงๆเขาเหมือนว่ามันเรียนมาทางเดียวกันหรือเปล่า
รวมถึงอีกหนึ่งสาวกับโบเมลดานั่นเองนะครับก็มีคนจับจิ้นเป็นโบบูมโบบูมเป็นแบบบีบีแฟนคลับอย่างนี้ไงโย ทั้งหมดทั้งปวงเป็นยังไงเชิญเลยจ้า
ออกมาเคลียร์กันแบบชัดๆแล้วสำหรับหนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณ หลังมีข่าวลือโจมตีว่าไม่แมน เพราะโยนภาระการผ่อนบ้านให้อดีตภรรยาอย่างตุ๊กชนกวนันท์เป็นคนรับผิดชอบดูแลต่อไป ซึ่งหนุ่มบ๊วยก็ออกมายืนยันว่าอดีตภรรยาขอรับหน้าที่ผ่อนบ้านต่อเอง ส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนนั้น ก็ยกเอาเงินดาวบ้านในส่วนของบ๊วยจ่ายเป็นค่าเลี้ยงดูลูกไป แบบนี้จะมีปัญหาอีกหรือเปล่าครับ
จะเรียกว่าตุ๊กผ่อนต่อก็ได้คือตุ๊กตัดสินใจที่จะเอาบ้านไว้เพราะตามที่เราตกลงคุยกันมาตั้งแต่แรกคือขายเขาตัดสินใจแบบนั้นเราก็เตือนว่ามันหนักนะไม่ใช่ไม่บอกก็เตือนแล้วคือตุ๊กกับบ๊วยไม่ว่าใครจะเป็นยังไงก็ตามคือว่าตุ๊กจัดการเอาบ้านไว้เขารับผิดชอบเองใช่ไหมครับ เพราะนั้นผมเองที่ต้องให้เงินเดือนตุ๊กบ้านนี้เป็นผมครึ่งหนึ่งเขาว่ามีส่วนของผมครึ่งหนึ่งเป็นก้อนใหญ่พอสมควรเลยก็ให้เป็นล่วงหน้าไปไงเข้าใจไหม
ล่วงหน้านี่คือพอถึงลูกโตเลยไหมคะ
ก็สบายเลยแบบก้อนนั้นใหญ่เลยแหละ สิ่งที่ต้องจ่ายอยู่นะครับผมยังค่าเทอมลูกผมจ่าย
สองคนเลย
ครับไม่ว่าลูกจะเรียนถึงขั้นไหนผมจ่ายทั้งหมดนะครับแล้วก็เรื่องค่าประกันลูกที่ลูกจะเจ็บป่วยอย่างไรผมก็จ่ายนะครับ แล้วก็ยังมีอีกผมมานั่งแจกแจงผมจ่ายอะไรบ้างมันดู มันมีมากกว่านี้อีกผมว่าผมไม่พูดดีกว่า
พระเอกหนุ่มกล้ามโตอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศถึงแม้จะทำธุรกิจส่วนตัวหลายต่อหลายอย่างแต่ก็ยังมีเวลาไปลงเรียนปริญญาโทโดยเจ้าตัวเผยว่าตั้งใจจะสานฝันการทำงานเบื้องหลังต่อไปแต่ที่กลายเป็นประเด็นก็เพราะว่าสาวคนสนิทอย่างเบลล่ารานีก็ลงเรียนปริญญาโทสาขาใกล้เคียงกันด้วยแบบนี้เลยลุ้นโอกาสจะทำงานเบื้องหลังร่วมกันหรือเปล่าแถมล่าสุดหนุ่มเวียยังขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อธุรกิจไปแล้วแบบนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงล่ะครับ
ก็อีกสักพักค่อยเรียกก็ได้ครับรอให้แบบ มีกำไรกลับมาสักพักก่อนอะไรอย่างเงี้ย
งานในวงคนเห็นเราจับธุรกิจหลายตัวแบบนี้เหมือนกับว่าเราตั้งใจจะตั้งตัวเพื่อที่จะเอาเก็บเงินไปแต่งงานกับใครหรือเปล่า
จริงๆตอนนี้เงินผมก็มีแล้วนะฮะก็ไม่ได้กล่าวว่าจะทำธุรกิจเพื่อที่จะ เก็บเงินแต่งงานหรอกอะไรเงี้ย
แค่พระเอกพันล้านไหมคะ
ว้ายสาธุครับผม ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับไม่ต้องรวยมากหรอกนะก็มีความสุขแล้วไม่แน่ใจว่า น่าจะใกล้ๆเคียงกันแต่ผมอาจจะลงลึกหน่อยเพราะว่าทางกันตนาเขาก็ โดยตรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผมเรียนของกันตนาครับ ก็ไม่รู้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่คนละช่องครับใช่ไหมครับก็แล้วแต่ ไม่รู้เหมือนกันแต่คือผม ของเขาคงอีกสักพักแหละครับเพราะเขาต้องทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่า มีโอกาสก็เรียนไปแต่ว่าผมก็อีกไม่ ไม่นานมากอะไรเงี้ย
สำหรับหนึ่งนักแสดงหน้าใหม่จากวิกหลายสีโบเมลดา ก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง จากการคว้ารางวัลชนะเลิศไทยซูเปอร์โมเดล 2013 แต่หลังจากเข้ามาไม่นาน ก็มีข่าวคราวกับหนุ่มๆเป็นว่าเล่น ทั้งหนุ่มก้างเดอะ Star หนุ่มพอสรัน รวมไปถึงล่าสุดหนุ่มบูมปิยพันธ์ จนเกิดเป็นกระแสคู่จิ้นบีบีโบบูม เพิ่งทำงานได้ไม่นานก็มีแต่ข่าวกับหนุ่มๆซะแล้ว งานนี้สาวโบจะเคลียร์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ ดีใจก็พี่บูมน่ารักเฮฮาสนุกสนาน
เหมือนตอนนี้ก็มีข่าวว่าพี่บูมเนี่ยเขาคุยกับ พี่กิฟอยู่ด้วยเรารู้สึกซีเรียสไหมที่แบบเรามาเป็นคู่จิ้นกับพี่เขา
ไม่นะคะ เพราะว่าก็คือ คุยกับคู่จิ้นอ่ะคู่จิ้นมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็แบบใช่แบบในจินตนาการแฟนคลับเอ็นดูอะไรเงี้ยแต่อันนั้นคือเขาคู่จริงไงไม่ใช่คู่จิ้นอ่ะ ก็ยังไม่ถึงกับสนิทมาก เพราะว่าเพิ่งได้ร่วมงานกันแค่2 ครั้งก็คือที่ไปถ่ายเป็นตัวโฆษณากับอันนี้วันนี้ที่แบบเจอกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ทับแน่นอนค่ะ โบเป็นคน มั่นคงต่อสถานะค่ะ
เหมือน
พี่คือพี่อะไรเงี้ย
แฟนคลับหลายๆคนเขาก็จิ้นเราอย่างเงี้ยเรามีสิทธิ์ที่แบบจะลุ้นขึ้นไหมคะ
ไม่นะคะก็เป็นแบบคู่จิ้นอะ คือยังไงเขาก็ต้องมีตัวจริงของเขาใช่ไหมส่วนเราก็ต้องรอดูไป
ล่าสุดกั้งเขาออกมาพูดว่าไม่ได้สนิทไม่ได้อะไรเลยแค่คุณรู้จักธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นใช่เป็นพี่ที่รู้จักกันในวงการ ก็คือในวงการนักร้องอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเจอหน้ากันแล้วก็คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างงี้ไม่ก็เป็นแบบเจอกันสวัสดีค่ะก้างอะไรอย่างเงี้ยคู่จิ้นกั้งหรือว่าน่าจะจบไปแล้วมั้งคะเพราะว่านานมาแล้ว
จิ้นกับคนนั้นคนนี้ไปกลัวหนุ่มๆจะไม่กล้ามาจีบไหมคะ
หนุ่มๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวยเนาะ
สวย
น่ารักด้วย
แล้วก็จิ้นกันมาแล้วหลายคู่ด้วยนะ
ใช่
แต่จิ้นคู่ล่าสุดนี่น่ารักนะ
ใช่ครับ
นะฮะก็ดูเหมาะสมกันดีเหลือเกิน
จริง
ตกแล้วก็เป็นแค่คู่จิ้นไม่ได้คู่จริง
แต่เราเชียร์เขากับกั้งนะ
อ๋อเหรอ
เรารู้สึกเคมีดูได้ หน้าตาดูโอเค
เหมาะกันเงี้ยเหรอ
คือกั้งก็คือแบบเรียนอินเตอร์อะไรเงี้ยก็แบบ bad boy นิดๆอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
โบอย่างเงี้ยก็แบบนางแบบอะไรเงี้ยพี่
แต่จบไปแล้วไง
เข้าใจใช่ป่ะ ย้อนใหม่มา
ย้อนไปจิ้นกลับอีกที
เราก็เชียร์นะ
เผื่อบางทีอาจจะได้มาปะกันในละครอาจจะมาจิ้นกันใหม่
แต่พูดตรงนี้นะ พี่เวียหล่อมาก แม้ขนาดไม่เซ็ตผมแล้วไม่คือใส่แว่นด้วยซ้ำพูดเลยจริงๆว่าพี่
หล่อจริงหล่อจัง
เราต้องรอดูคอนเสิร์ตเขาจริงๆนะ
Give me five นะฮะ
ใช่แล้ว
แต่เมื่อกี้เขาก็เคลียร์ประเด็นแล้วนะก็คือ ก็คงอยู่คนละช่องอ่ะอาจจะไม่ได้มาจอยกันหรือเจอกันในส่วนการทำงานเบื้องหลัง
ใช่แล้ว
กับเบลล่านั่นเองก็ว่ากันตามนั้น
ถูกต้องสรุปเขาเลิกกันแล้วใช่ไหม
เฮ้ยไม่รู้
ฮะ
เขากลับมาเขาแบบง้องอนกันไม่ใช่เหรอ
หรอ
เขาง้องอนกันแล้วเขางอนกันแล้ว
สรุปคือยังอยู่ด้วย
คุยกันอยู่
ใช่ปะ
เขาว่าคุยกันอยู่
ไม่ชอบเบลล่าละ
อยากให้เขาเลิกกันอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะ
อยากให้เขาเลิกกันอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋องไม่ได้พูดนะครับเอาล่ะพูดถึงคุณเวีย
ครับ
พี่เวียของน้องเบลล่าถูกต้องนะครับก็อย่าลืมด้วยละกันนะฮะว่าคอนเสิร์ตเนี้ยก็จะรวมไว้กับ
Give me five
5 พระเอกหนุ่มสุดหล่อพี่เวียเคนภูมิภูมิมาริโอ
ณเดชน์
ณเดชน์แล้วก็มีเจมมาด้วย
นี่ไงแต่ละคนนี่ถือว่าที่สุดของวงการบันเทิงไทยแล้วล่ะนะครับ
ใช่แล้ว
มารวมตัวกันอยู่บนเวทีโอ้โหอะไรจะเกิดขึ้นล่ะต้องไปดูกัน
คุณ ใช่
นะฮะจองบัตรหรือยังครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาจองกันได้แล้วนะครับตอนนี้บัตรเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
ใช่แล้วคอนเสิร์ต
เราจะอดนะ
พี่หลายคนชอบคิดว่าเราอ่ะจะมีเส้นสายมีบัตรบอกเลยฉันต้องซื้อเลยนะจ๊ะ
จะมาบอกขอหน่อยดีขอดูหน่อย
ฉันก็กลัวบัตรก็หมดมา
เราก็ต้องรีบไปจองก่อนแล้วพื้นที่ดีๆอะไรเงี้ยก็รีบจองกัน
รีบเลยนะครับไปเจอกัน 25 ตุลาคมนะครับก็มี 2 รอบด้วยกันครับบ่าย 2 แล้วก็รอบ 1 ทุ่มนั่นเองครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ
แล้ววันนี้เรามี VTR นะครับพูดถึงความกดดันเนาะก่อนขึ้นเวทีเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับพวกเขานะครับไปดูกันเลยครับ
กดดันอยู่แล้วครับ
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่โอ้ถนัดครับ
เป็นเรื่องที่ยากแล้วเราเองก็ตื่นเต้นตรงนี้
เรื่องแบบทั้งการร้องการเต้นก็อาจจะต้องฝึกเพิ่มเยอะหน่อย
กังวลนิดๆว่าเฮ้ย เราจะทำออกมาได้ อย่างที่เราเคยดูหรือเปล่าแบบโอ้โหดูแบบยิ่งใหญ่อลังการ ในระยะเวลาจากวันนี้จนถึงคอนเสิร์ตเนี่ยก็นับไปดิ สิงหากันยาประมาณ3 เดือนนิดๆผมว่ามันก็เยอะ เยอะแต่มันอาจจะน้อยสำหรับพวกเรา
แทนที่จะมานั่ง เครียดกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเราทำตอนนี้ให้ดี
คอนเสิร์ตเนี้ยจะไม่ใช่คอนเสิร์ตที่ดูแล้วธรรมดาแน่ๆ
สิ่งที่คนดูเขาจะรับรู้ได้คือความตั้งใจแล้วก็ความจริงใจที่เราส่งมอบไปให้เขา
โอ้ยอยากดูแล้วเนี่ยอยากดูแล้วเนี่ย
ใช่แล้วนะครับบอกเลยนะครับไม่ต้องกดดันครับทุกคนครับเพราะว่า
สู้ๆหน่อยๆนี่นะและเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเชียร์เป็นกำลังใจให้เต็มที่นะฮะ
อ่องเชียร์ทุกคนจริง ใช่แล้ว
เราก็ต้องไปดูกันว่าบนเวทีจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามกันให้ดีจองบัตรแล้วกันนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ถูกต้อง เอาละฮะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บนึงก่อนครับช่วงหน้ามีเรื่องราวของคุณจาพนมนะกรณีเรื่องราวที่ก็เป็นข่าวร้ายสำหรับครอบครัวคุณจานั่นแหละ
แล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตเกี่ยวกับเรื่องของคุณจาด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ในกรณีที่แบบว่าอุ้ยคุณพ่อเสียแต่ทำไมไม่มางานศพ
ถูกต้องนะครับ
มาก็มาโอ้ยมาตอนหลังๆแล้วก็วันเผาก็ไม่อยู่อีก
ใช่แล้ว
เรื่องราวทั้งหมดนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาไขคดีแสบกันในช่วงหน้ากับสน.
แสนแสบ
สน.แสนแสบ